สวัสดีครับทุกๆคนครับตอนนี้ลุงเกษตรอยู่ที่สวนเกษตรพันไม้ท่าอิฐนนทบุรีครับอยู่ที่หมู่ที่ 8ตำบลท่าอิฐอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีครับ ที่นี่เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตร แล้วก็เป็นเครือข่ายศูนย์เรียนรู้ด้านการเกษตรครับตรงนี้นะครับโดยการรับรองจากสำนักงานเกษตรอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีครับ ตอนนี้นะครับลุงเกษตรจะพาท่านมาชมกับมะนาวพันธุ์ใหม่พันธุ์ดีครับเราเรียกกันว่ามะนาวกระถางนะฮะ สาเหตุที่เราเรียกมะนาวกระถางเพราะว่า มะนาวพันธุ์นี้นะครับ ปลูกแล้วก็ให้ผลผลิตติดลูกดีถ้าอยู่ในกระถางหรือภาชนะปลูกครับนี่ครับ นี่ฮะ มะนาวพันธุ์นี้ ชื่อว่ามะนาวแป้นพวงดกพิเศษ นะครับเรามาดูกันใกล้ๆครับนี่ฮะ มะนาวแป้นพวงดกพิเศษครับลักษณะพิเศษนั่นก็คือออกติดผลเป็นพวงนะครับ ตรงนี้นะครับติดผลเป็นพวงเลยนะฮะเห็นว่าในหนึ่งยอดเนี่ยนะครับ นอกจากเขาจะติดผลแล้วนะครับ เนี่ยเขายังมีดอกอีกฮะเตรียมที่จะออกตามเลยครับ เพราะฉะนั้นยืนยันได้ว่ามะนาวพันธุ์นี้ท่านจะได้ถ้าปลูกไปแล้วจะได้กินผลนะครับ ทั้งปีเลยนะฮะกับมะนาวพันธุ์นี้และมะนาวพันธุ์นี้เป็นมะนาวแป้นนะครับ จะดูยังไงว่าเป็นมะนาวแป้นดูจากก้นผลนะครับ จะบุ๋มลงไปนะครับ ตรงนี้นะฮะจัดว่าเป็นมะนาวแป้นมะนาวแป้นนี้ก็จะทำกับข้าวก็ดีนะครับ หรือจะทำน้ำมะนาวก็ดีก็สุดยอดมากนะครับ ตรงนี้นะครับกับมะนาวพันธุ์นี้ที่ลุงเกษตรแนะนำครับ มะนาวแป้นพวงดกพิเศษนะครับ ตรงนี้ติดผลนะครับเป็นพวงเลยนะฮะนี่อันนี้ลูกก็ยังไม่ใหญ่นะครับเขายังต้องโตกว่านี้ครับเนี่ยฮะ จะเห็นว่าต้นนี้นะครับลุงเกษตรทำการปลูกใส่ถังไว้นะครับถัง 20 ลิตรนะฮะในต้นนี้ก็จะ ติดผลติดดอกเต็มต้นเลยนะครับ ช่วงนี้นะครับ เป็นช่วงที่ เขาจะให้ผลผลิตนะครับ แล้วก็ คือให้ผลผลิตทั้งปีนะครับ กับมะนาวพันธุ์นี้ครับแป้นพวงดกพิเศษ วันนี้ตอบโจทย์จริงๆครับ ท่านไม่ต้องลงปลูกลงดินนะฮะ ท่านไม่ต้องใช้พื้นที่เยอะกับมะนาวพันธุ์นี้นะครับ แป้นพวงดกพิเศษเนี่ยฮะ ติดผลเป็นพวงครับรับรองนะครับไม่ทำให้ท่านผิดหวังนะครับ หลังจากปลูกประมาณ 4-5 เดือน ท่านไว้ลูกได้เลยนี่ครับเนี่ยต้นนี้อายุ 4 เดือน นะฮะก็เริ่ม ติดดอกแล้วครับนะฮะปลูกใส่กระถางไว้นะครับ ตรงนี้ก็ปลูกใส่กระถางไว้กระถาง 15 นิ้วเท่านั้นเองนะกระถางก็เริ่มออกดอกแล้วนะครับ จะทยอยออกนี่ครับเนี่ยฮะ ดอกเล็กๆเลยครับเนี่ย เพราะฉะนั้นจึงยืนยันได้ว่ามะนาวพันธุ์นี้เป็นมะนาวกระถางที่เหมาะสำหรับท่านไม่มีที่นะครับ จะปลูกลงดินไม่ได้นะฮะตรงนี้ต้องปลูกใส่กระถางหรือภาชนะปลูกนะครับ รับรองไม่ผิดหวังครับกับมะนาวพันธุ์นี้นะครับ มะนาวแป้นพวงดกพิเศษนะครับ สนใจต้องการต้นพันธุ์แท้นะครับ เรามีบริการจัดส่งถึงบ้านท่านเลยนะฮะขอบอกว่าราคาไม่แพงกิ่งพันธุ์สวยๆนะครับในราคาต้นละ 250 บาท และ 150 บาทนะครับ ตรงนี้นะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับ กับกิ่งพันธุ์แท้นะครับ โทรมาทางนี้นะครับ 0928647963 หรือจะเป็นทักมาทาง ID Line เบอร์นี้เช่นกันนะครับ 0928647963 นะครับ หรือจะมาที่สวนเรานะครับ ที่สวนเกษตรพันไม้ท่าอิฐนนทบุรีครับ อยู่ที่หมู่ 8ตำบลท่าอิฐอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีครับ กับมะนาวพันธุ์ใหม่พันธุ์ดีที่ลุงเกษตรแนะนำครับ มะนาวแป้นพวงดกพิเศษนี่ครับ ติดผลเป็นพวงเลยนะฮะ ติดผลเป็นพวงแล้วก็ จะทยอยออกครับนี่มีตลอดครับตรงนี้ติดผลตรงนี้ก็มีดอกอีกแล้วนะครับนี่ฮะเห็นเต็มต้นเลยครับตรงนี้สะพรั่งเลยนะครับเพียงแค่ท่านปลูกใส่กระถางหรือภาชนะปลูกเท่านั้นนะครับขอย้ำว่าเป็นมะนาวที่ปลูกใส่กระถางหรือภาชนะปลูกท่านจะมีมะนาวกินทั้งปีกับมะนาวพันธุ์ใหม่พันธุ์ดีมะนาวแป้นพวงดกพิเศษต้องการต้นพันธุ์โทรเลยนะครับ 092 864 7963 นะครับ ก็ลุงเกษตรยินดีพร้อมที่จะจัดส่งกิ่งพันธุ์แท้ให้ถึงท่านนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทาง ด้วยครับเชิญเลยครับ